ครับเขาถามว่าการครอบวิมานคืออะไรคะ
การครอบวิมานก็คือการ น้อมบารมีหลวงปู่น้อมบารมีพระเนี่ย
ครับ
มาครอบที่เรา
น้อมบารมีหลวงปู่
เวลาเราสวดมนต์เนี่ย
ครับ
วิมานก็มาที่เราอยู่แล้ว แสงสว่างมาที่เราอยู่แล้วนั่นคือวิมานนะ
อ๋อ อ๋อ แสงสว่างก็คือวิมานของเรา
ใช่ ก็จิตเรานำมา
ครับ
มันก็วิมานนั่นแหละเรานำมา
อ๋อ แล้วที่หลวงตาครอบวิมานให้คนอื่น
เขาไม่รู้ถ้าเขารู้ก็จะไม่ให้ครอบเลย
ครับ อ๋อ
เขาสวดมนต์ไม่ดีกว่าเลย
อ๋อ
สวดเมื่อทุกครั้งจิตก็สว่างไง
ครับ แต่เวลาหลวงตาครอบวิมานมันรู้สึกมันได้พลังมาครับ
ไม่ใช่หรอกมีความรู้สึกเฉยๆ
ครับ
หลวงตาก็นึกถึงหลวงปู่ผ่านหลวงตาไป แค่นั้นไม่มีอะไร
อ๋อ
ครอบเองดีที่สุดแล้ว
คือน้อมพลังงานหลวงปู่มา
ใช่
ครับ
แล้วก็สวดมนต์ไปดิ